สวัสดีครับผมพบกับผมสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับผมวันนี้ก็ มาจะเจอกันในวันจันทร์ที่ 8 มีนา 2564 นะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำนะครับ ขั้นตอนการที่ ผมได้ตัด ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็วันนี้ผมจะมา ขายนะครับมาขาย ที่ตั้งของผมก็จะขายอยู่หน้าธกส.สาขาอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะกินได้นะครับผม นี่นะครับ ผมก็ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมา ทำกันเลยครับผม นะครับ ขั้นตอนของผมก็ ผมจะตัดให้เป็นท่อนเล็ก ๆ นะครับ ผมก็จะเก็บใส่กล่องไว้นะครับ แล้วผมจะผ่าทุกอันนะครับ ผม จะผ่าครึ่งนะครับ เพราะว่าการผ่านี่ก็คือหนึ่ง อาจจะได้ดูว่า ท่อนไหนนะครับ มันแตกมันเน่าไหมอย่างนี้นะครับ ถ้ามันแตกมันเน่าเราก็ตัดทิ้งนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะผ่า นะครับ เราจะรู้ว่าท่อนไหนที่มันแตกแล้วมันเน่านะครับ นี่นะครับ ตัวไหนแตกเน่าเราก็ตัดทิ้งนะครับ นี่ตัดทิ้งไปเลยครับ เราไม่ได้รีดนะครับ ไม่ได้รีดผสมไปนะครับ ให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้เลย ตัวไหนที่มันดำมีดินมีอะไรเรา ตัดทิ้งได้เราก็ตัดนะครับ มีเวลาเราก็ตัดทิ้งไปเลย นี่นะครับ ผมจะผ่าทุกอันนะครับ ผมจะทำการผ่าดูว่าข้างในมัน ใสสะอาดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ของผมคือ สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ ปลูกที่สวนหนุ่มเมืองพรหมเป็นเกษตร สวนอ้อยเล็ก ๆ ที่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ไม่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับสวนของเรา นะครับ ตอบโจทย์ได้เลยครับ ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกนะครับ สะอาดนะครับ ไว้ใจได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองทดลองเครื่องดูเลย นี่นะครับ โอเค ผมก็จะทำการ ล้างเครื่องก่อนนะครับ รอบแรกเราล้างเครื่องก่อน ล้างเครื่อง ล้างอุปกรณ์ที่เราจะใส่ ถังไม่ว่าจะเป็นถังเป็นอะไรเราล้างเสร็จ เราต้องเอาน้ำอ้อยล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ความสะอาด นะครับ ความสะอาด หลังจากที่เราล้างพวกซันไลต์ล้างน้ำเปล่า เสร็จเราก็ต้องมาล้างน้ำอ้อยอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราจะรีดสดๆอย่างนี้ทุกวันนะครับผม รีดให้ลูกค้าได้ รับประทานกันสดๆเลยครับ สดสะอาดปลอดภัยนะครับผม คำว่าปลอดภัยนี่ก็คือปลอดภัยจากสารเคมีสารพิษนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สวนเรา นะครับ นี่นะครับ ล้างเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ นี่นะครับ ล้างเครื่องเสร็จแล้ว นะครับปิดเครื่องเลย นี่นะครับ เราก็จะล้างด้านใน นะครับ ล้างเครื่องเสร็จนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เราล้างโถล้างถังใส่นะครับ เราล้างพวก เศษน้ำประปาน้ำอะไรออกเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มันมีน้ำนะครับ น้ำขังมานะครับ ผมแล้วก็ นี่นะครับผมจะมาล้างถังอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการล้างโถล้างถังที่เราใส่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาล้างผ้าล้างถังอีกรอบนะครับ ตัวกรองเราจะใช้ผ้ากรองนะครับ ใช้ผ้ากรอง ผ้าดิบนะครับหรือผ้าขาวบาง2ชั้น แล้วก็มีถุงกาแฟอีก1ชั้นนะครับ ทำการล้างอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน เพจหน้านะครับผม ไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับผมน้ำอ้อยคั้นสดแท้101นะครับผม สวนหนุ่มเมืองพรหมปลูกแบบอินทรีย์นะครับสายพันธุ์ของผมที่ใช้ก็คือสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผม มาดูด้านหน้านะครับ โอ้มีลมนะครับมีลมช่วงนี้มีลมเย็นๆโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ